สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะผมจะเอารถเชียโน่ที่ผมเพิ่งทำลูกเสร็จเมื่อกี้จากอู่ช่างเบิร์ดเลยนะครับผมไปแข่งไอ้พวกเด็กแว้นที่ผมท้าไว้นะไปดูว่ารถผมมันจะไหวหรือเปล่านะแต่นี่รถผมก็ทำมาลูก80นะคนดูนี่ออกตัวแบบแรงๆเท่ๆเลยนะเดี๋ยวผมออกหมอบออกตัวให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะดูนะดูนะ นี่เนียนกิฟนะผมบอกให้ออกตัวเนียนกิฟนะเห็นมีคนกระซิบบอกผมว่ามีทั้งแบบ รถเต้บ้านสวนรถแบบแจ็คแป๊บโฮอะไรแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดอ่ะผมก็เลยแบบอยากเอาจีอาโน่อ่ะลูกเล็กๆลูก80อ่ะไปแบกดูหน่อยไม่รู้จะไหวหรือเปล่าก็อยากลองอยู่เดี๋ยวเราเอาไปเล่นกับมันที่เพชรเกษมนะกับไอ้พวกเด็กแว้นที่ผมนัดไว้ฮะเป็น10คนเดี๋ยวจัดให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะคนดูนี่แล้วดูผมหมอบ สาวสาวกรี๊ดนะทรงเนี้ยสาวชอบด้วยผู้ชายขับจีอาโน่อ่ะ นี่สาวมีกรี๊ดอ่ะนี่วิ่งให้ดูนะแค่แบบนิดเดียวอ่ะแค่นิดเดียวอ่ะเดี๋ยวได้รู้ว่าของจริงเป็นไงอ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่ในคลิปที่ผมนัดไว้เลยดีกว่าว่ามันจะมีคันไหนเด็ดๆหรือเปล่านะไป let's go เฮ้ยไอพวกเด็กแว้นที่ผมนัดไว้มันอยู่ไหนกันวะเป็น10คันหน้าปั๊มมันอยู่แถวไหนกันวะไอ้กลุ่มนี้หรือเปล่าวะที่ผมนัดไว้นะเดี๋ยวไปถามมันแป๊บเฮ้ยน้องพวกเองหรือเปล่าเนี่ยที่ท้านัดเชงกับพี่เนี่ย
ใช่พี่
แล้วรถเองลูกอะไรกันบ้างเนี่ยมีรถใครมาบ้างเนี่ยพี่เห็นแบบรถเต้บ้านสวนอะไรเต็มเลยจีอโน่ก็มีกับเขาด้วยเนี่ย
อ๋อใช่พี่โอ้โหพวกผมนี่ไม่ต่ำกว่า80
เอาดีน้องรถพวกเองไม่ต่ำกว่าลูก80เลยไงถ้างั้นพี่ขอลองกับพวกเองหน่อยได้ไหมน้องชาย
ได้พี่มาดีกว่ามามามา
รถพี่ก็ไม่ต่ำกว่า80เหมือนกันเดี๋ยวเองจะได้รู้ใครหมู่ใครจ่าแล้วเองยังไงเนี่ยเองขับไปด้วยจูนไปด้วยเลยเหรอน้องชาย
โอ้แน่นอนเนี่ยพี่เนี่ยกราฟกำลังขึ้นเลยเนี่ย
โห เองแม่งอย่างแบบเต้าหู้แปดริ้วอ่ะขับไปด้วยจูนไปด้วยอ่ะอย่างตึงอ่ะมาน้องมาใครแรงๆออกมาเลยเดี๋ยวพี่จะจัดให้รู้ตักเองลูก80อ่ะเป็นไงเย็ด เฮ้ยหลวงพี่ไม่อยู่วัดเหรอครับเนี่ยถ้าหลวงพี่ต้องการควันท่อเดี๋ยวผมจัดให้2 1 let's go ไปครับโอ้ยออกตัวเนียนจัดนะ รอบนี้ผมออกตัวเนียนจัดเลยนะคนดู เฮ้ย มาว่า เอาจัดเลยว่าจีโน่ลูก80ผมบอกแล้วช่างเบิร์ดผมไม่ธรรมดาไล่รถมา แล้วท้ายลึกด้วยนะอันนี้ขนาดไม่วิ่งท้ายเนี่ย เอาแค่ต้นนะเนี่ยเอาแค่ต้นนะเนี่ยเอาแค่ต้นนะเนี่ยยังไงจะดันขึ้นหัวได้ไหมเฮ้ยมาดิขึ้นหัวแล้วนะขึ้นหัวแล้วนะนี่ไงบอกแล้วขูดชามไล่เม็ดมาเต็มอ่ะมันแบบนี้ เฮ้ย น้องยังไงนะไหวไหมเนี่ยพวกเองเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เมื่อกี้มันผิดพลาด
ได้พี่ให้เองแก้แล้วกันนะน้องแต่พี่ขอเตือนอีกทีนะเองจะขับให้ตายไงก็สู้พี่ไม่ได้หรอกน้องรถพี่ลูก80ไล่ข้างเต็มบบจีอโน่พี่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วพวกเองก็ตามพี่ให้ทันนะน้อง3 2 1ไป เว้ย รอบนี้เอาว่าสัตว์กันยาวๆ5 กิโล เฮ้ย5 กิโลฮิโรชิมาเฮ้ยนี่มันตัวตึงสายหมอบนี่ว่า เด็กแว้นหลักถนน ที่เขาเรื่องลือกัน มาดิครับ160แล้วนะ160แล้วนะ ปัจจุบันท้ายมันยังไหลอยู่นะ170เลยนะ โอ้ย เอาดีตามไม่ทันหรอ เฮ้ยผมโดนพวกเด็กแว้นจัดให้แล้วว่ะรันเนี้ย เฮ้ยมาดิไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกท้ายเรากำลังมาเว้ย ไม่ยอมหรอก เราไม่ยอมหรอก เราไม่ยอมหรอก ดันไป มาแล้วมาแล้วท้ายปีศาจ ไปก่อนนะน้อง ท้ายปีศาจคนดูเป็นไงอ่ะ
โทษทีนะครับลูกพี่พอดีท้ายผมเดินอ่ะ
เย็ดโอ้โหเจอท้ายเดินเดี๋ยวไปลองแข่งกับมันใหม่ดีกว่าจนตูดเริ่มต้นนะไปลองถามมันดูว่า feel มันเป็นไงนะไป เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ป่ะเฮ้ยนะเฮ้ยน้องๆเมื่อกี้เป็นไงบ้างวะโดนพี่แดกไปอ่ะพวกเองไหวไหมเนี่ย
เอ้ยก็ ไหวอยู่เมื่อกี้ท้ายกำลังมาเลย
เอาเว้ย
ไปร้องใหม่ก็ได้
เองจะบอกว่ารถพี่แบบท้ายไม่แรงเหรอวะรถพี่ก็ท้ายแรงเหมือนกันนะน้อง
โอ้ โอ้บอกว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ
พี่อยากรู้เหมือนกันนะท้ายเองจะลึกแค่ไหนมาแก้กันหน่อยดิมางั้นอ่ะ ระวังโดนท้ายนรกนะน้องออกกันมาเลยมา พี่เตือนเลยนะเองอย่าห้าวกันดีกว่าน้องรถพี่มันท้ายนรกนะ แต่รอบเนี้ยเกียร์สี่ไม่น่าจะชนะหรอกได้เดี๋ยวพี่จัดให้น้องชายเฮ้ยเดี๋ยวพี่เจอผมมาคนดู
ขอแรงๆนะพี่
มาดิน้องใครเจอใครอ่ะใครเจอใครอ่ะเริ่มเนี้ย เฮ้ยกูโดนทางสั้นด้วยกูโดนแน่ มาดันไปดันไปอุ้ยแดกได้ มาจัดเฮ้ยมันจัดจิโอโน่รอแรงจัดเลยว่ะคนดู เฮ้ย
เออ
เป็นไงอ่ะจิโอโน่เราดิเดี๋ยวจิโอโน่เราดิ อีไปโดนแดกแค่2 คันนะแหม โอ้ไม่ไหวสักคันเลยนี่หว่าน้องพี่ต่อให้ละกัน2 คันนั้นอ่ะ หนีเลยดีกว่าคนดูเดี๋ยวมันกระทืบผมนะหนีเลยดีกว่าโอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนุกกันนะครับผมคอนเทนต์เนาะอย่าคิดเยอะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับผมใครชอบคันนี้ก็อย่าลืมโหลดไปเล่นกันได้นะครับผมนะ จีออโน่ นะรถคันนี้นะผมมีสิทธิ์การซื้อขายอะไรถูกต้องนะผมซื้อมาแจกนะครับผมนะจากคนทำโมเดลจากคนวาดทุกชิ้นส่วนในรถคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวส่วนเครดิตผมจะให้ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะผมซื้อแบบถูกต้องนะครับเจ้าของรถขายแล้วยืนยันนะผมแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนส่วนคนอื่นที่จะเดือดร้อนแทนเจ้าของรถก็แล้วแต่นะครับเรื่องของคุณนะครับผมนะผมไม่เกี่ยวนะโอเคไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายจ้า